สวัสดี ผู้ฟังธรรมทุกท่าน วันนี้เราจะมาพิจารณาธรรมะคำว่า เวทนา คำนี้เป็นธรรมะที่ต่อจากผัสสะ เมื่อมีผัสสะย่อมมีเวทนาเกิดขึ้น เวทนา แปลว่า ความรู้สึก เป็นการรับรู้ทางใจที่เกิดขึ้นหลังจากการกระทบ ไม่ว่าจะสุข ทุกข์ หรือเฉยเฉย ทั้งหมดนั้นล้วนเรียกว่าเวทนา เมื่อรูปมากระทบตา ถ้าเป็นสิ่งที่ชอบ ใจก็ชอบ ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ชอบ ใจก็ทุกข์ ถ้าไม่สุขไม่ทุกข์ ใจก็เฉยเฉย นั่นคือเวทนาที่เกิดขึ้นจากการเห็น เช่นเดียวกัน ได้ยินเสียง ได้กลิ่น ลิ้มรส สัมผัส หรือแม้แต่คิดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ใจเราก็จะมีเวทนาตามมาทุกครั้ง เวทนาคือจุดเริ่มของความรู้สึกต่อโลก แต่เพราะเราไม่รู้เท่าทันเวทนา ใจจึงไหลตามมัน สุขก็อยากได้อีก ทุกข์ก็อยากหนี เฉยๆก็ไม่พอใจ นี่เองคือเหตุแห่งตัณหา ซึ่งจะเกิดขึ้นต่อจากเวทนา พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เพราะมีเวทนาจึงมีตัณหา ถ้าเรามีสติเห็นเวทนาขณะมันเกิดขึ้น เราจะรู้ว่ามันก็แค่ความรู้สึก เกิดขึ้นชั่วคราวแล้วก็ดับไป สุขก็ไม่เที่ยง ทุกข์ก็ไม่เที่ยง แม้ความเฉยเฉยก็ไม่เที่ยง ทั้งหมดเป็นเพียงสภาวะที่เปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย ผู้มีปัญญาจึงไม่ยึดในเวทนา ไม่หลงสุข ไม่หนีทุกข์ แต่เห็นตามจริงแล้วปล่อยวาง การภาวนาคือการรู้เท่าทันเวทนาในทุกขณะ เมื่อสุขก็รู้ว่าสุข เมื่อทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์ ไม่ผลักไส ไม่ยึดไว้ แค่รู้แล้ววาง เมื่อวางได้ใจจะเป็นอิสระ ความสุข ความทุกข์จะผ่านเข้ามาแล้วผ่านไป เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ฟ้าไม่ได้ทุกข์กับเมฆ ใจก็ไม่ต้องทุกข์กับเวทนา ขอให้ทุกท่านพิจารณาเวทนาในทุกวันของชีวิต ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ให้รู้ว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว เมื่อเห็นตามจริง ใจจะสงบ เย็น และเป็นอิสระ ขอความสว่างแห่งธรรมจงบังเกิดขึ้นในใจของทุกท่าน สาธุ